Japan อร่อยสุดๆ
และนี่คือรายการ Japan อร่อยสุดๆ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปอัปเดตที่กินที่เที่ยวและโรงแรมสุดหรูในประเทศญี่ปุ่น ครั้งนี้เราไปอัปเดตโรงแรมสุดหรูใจกลางเกาะฮอกไกโดที่ลาน skiresort อันดับหนึ่งของโลก niseko พร้อมแล้วไปอัปเดตกันที่โรงแรม Park Hyatt Hanazono Niseko กันได้เลย โดยครั้งนี้เราจะบินกับสายการบินไทยเวียดเจ็ต
Route ใหม่วันนี้นะครับเราจะแนะนำสายการบินไทยเวียดเจ็ตนะครับ จากเชียงใหม่บินตรงสู่
ค่ะ
osaka
ใช่แล้วค่ะ
อืม flight เราออกห้าทุ่มถึงหกโมงเช้าที่
ใช่แล้วค่ะ
osaka นั่นเอง
อืม
สุดยอดมากๆเวลาดี
เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่าเราบินกับไทยเวียดเจ็ตแอร์ครั้งนี้จะสะดวกสบายขนาดไหนนะคะ
ในครั้งนี้เราพิเศษเลือกบินแบบ Skyboss ความพิเศษของ Skyboss นั้นจะมีเลน Fast Track ไว้สำหรับเช็คอินโดยเฉพาะ น้ำหนักกระเป๋าได้สูงสุดถึง สามสิบ กิโลกรัม และสามารถเข้าใช้บริการที่ The Coral Lounge ได้อีกด้วย นอกจากนี้สายสกีและสโนว์บอร์ดอย่างเราก็ต้องไม่พลาดที่จะโหลดน้ำหนักอุปกรณ์กีฬา ซึ่งได้สูงสุดถึง สิบห้า กิโลกรัมอีกด้วย เราจะนั่งรถตู้ส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารสกายบอสไปยังที่เครื่องบินกันค่ะ ที่นั่งผู้โดยสารสกายบอสจะเป็นเบาะโซฟาขนาดใหญ่นั่งสบาย มีบริการเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มบนเครื่องด้วย เช้าแล้วเราก็บินมาถึงที่ osaka จากนั้นเราก็นั่งเครื่องภายในประเทศต่อไปลงที่สนามบินนิวชิโตเซะซัปโปโรกัน
พวกเราก็ถึงแล้วนะคะที่สนามบินนะคะนิวชิโตเซะค่ะฮอกไกโดนะคะเราก็จะนั่งรถตู้กันต่อนะคะของโรงแรมไปที่
เออ ใช่ ครับผม
niseko กันค่ะ คราวนี้นะคะเราก็เลือกพักที่โรงแรม Park Hyatt Hanazono niseko ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าฝั่งฮานาโซโนะเนี่ยมันน่าสนใจนะคะ
ใช่ สวยมาก
เป็นยังไงบ้างไปตามพวกเราเลยรถมารอรับแล้วค่ะ
มาเร็ว
เมื่อกี้เนี่ยหิมะตกหนักมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มหยุดแล้ว เรามาดูวิวข้างหน้ากันว่าวิวระหว่างทางสนามบินไปที่ niseko เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ
นั่งรถมาประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็แวะพักที่จุดพักรถเจ้าประจำของเราเช่นเคย แวะเติมพลังซื้อของรองท้องกันสักหน่อย
ร้อน
จากนั้นนั่งชมวิวสวยๆไปไม่นานก็ถึงกับโรงแรมของเราแล้ว Park Hyatt Niseko Hanazono มาถึงกันแล้วนะคะสำหรับโรงแรมที่พักสุดหรูของเราในทริปนี้ Park Hyatt Niseko Hanazono โรงแรมสุดหรูเปิดใหม่นะคะที่ตั้งอยู่ที่ Hanazono Niseko ค่ะ ภายในโรงแรมนะคะจะประกอบด้วยส่วนของตัวโรงแรมและก็ส่วนของ Resident นะคะ ซึ่งขายหมดไปแล้ว ห้องพักที่นี่สวยงาม Luxury น่าพักมากๆเลย เดี๋ยวตามพี่อ้อมไปรีวิวกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่ห้องพักของเรานะคะ สาม คืนที่ skiresort นะคะ Park Hyatt Hanazono เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่นี่นะคะพี่อ้อมจะพามาดูห้องพักก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะคะ ห้องพักที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นห้องพักที่หรูหรามากๆเลย เพราะว่าเขาเริ่มต้นนะคะที่ไซส์ หกสิบห้า นะคะ ตารางเมตรต่อ หนึ่ง ห้องถือว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วห้องที่เราพักในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องที่แบบว่าเป็น mountain view ค่ะ วิวข้างหน้าของเรานะคะ จะเป็นลานสกีนะคะ เราก็จะเห็นนะคะภูเขา Yotei ด้วยค่ะ แต่วันนี้นะคะ ฟ้าปิดนิดนึงหิมะตกหนักเลยนะคะ น้องก็เลยไม่ได้มาออกให้เราแบบเชยชมความสวยงามเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกเลยค่ะเข้ามา Welcome Drink ค่ะทุกคนนี่นะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะเน้นนะคะ มี Welcome Drink ให้เรามีเครื่องดื่มให้เราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนบาร์ค่ะ มีตู้เย็นทางด้านนี้นะคะ อุปกรณ์กาแฟแคปซูลต่างๆอยู่ในนี้ครบครันเลยนะคะ ดูสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ดูสิ มีโซฟานั่งได้กี่คน ชวนเพื่อนๆมานั่งคุยกันตรงนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เราเลือกห้องแบบเป็นห้อง twin นะคะ เป็นยังไงบ้าง บอกแล้วนะคะว่าห้องนอนของเราเนี่ยแบบวิวลานสกีอยู่ตรงนี้เลยแบบสวยมากๆนะคะ ทุกคนห้องนะคะจะเป็นสองเตียงเตียง twin แล้วก็จะมีโซฟาให้แบบนั่งพักผ่อนชมวิวสกีไปเพลินๆนะคะ ถือว่าสวยงามมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่อยากให้ทุกคนดูห้องน้ำห้องน้ำที่นี่นะคะจะแบ่งเป็นสองโซนนะคะ คือโซนในห้องนอนกับโซนในห้องนั่งเล่น เดี๋ยวไปดูในโซนของห้องนอนก่อนค่ะ นี่เข้ามานะคะทุกคน กระจกบาร์บานใหญ่เลย เห็นไหม ตรงนี้นะคะมีอ่างล้างหน้าสองที่นะคะ นี่ เพียบพร้อมนะคะ ทุกคนมาดูนี่ อ่างอาบน้ำวิวลานสกี ใครจะได้อย่างนี้บ้าง สุดยอดมากๆเลย ส่วนฝั่งตรงข้ามของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็น walk-in closet ค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งตู้เสื้อผ้านะคะ มีเซฟนะคะ แล้วฝั่งในสุดก็จะเป็นโซนของห้องส้วมนะคะ แยกสัดส่วนได้อย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวตามพวกเรานะคะ ไปทานข้าวกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไป fitting ชุดกันนะคะ ไปตามพี่อ้อมมาเลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่มาพักที่โรงแรม Park Hyatt Niseko Hanazono นั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ที่นี่นั้นมีให้เช่านะคะ ทั้งชุดสกีและก็สโนว์บอร์ดค่ะ
เป็นโลโก้ของโรงแรมเลยนี่เท่เลยนะครับ เป็นขาวดำนะครับ เราก็พร้อมที่จะไป snowboarding กันแล้วนะครับ ติดตามกันนะครับ
หลังจากที่เราลองชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาทานมื้อเย็นกันค่ะ วันนี้เรามาทานที่ห้องอาหาร The Lounge and Bar ห้องอาหารนี้นะคะ มีอาหารนะคะสไตล์ Western สุดหรูเลยนะคะ ของโรงแรมไว้บริการพวกเราอยู่ค่ะ
มื้อแรกของเรานะครับวันนี้ The Lounge and Bar นั่นเอง
ข้างหน้าเรานะคะคือแบบว่าเป็นเมนูอาหารที่แบบเชฟ recommend เลย ใครมาที่ปาร์คไฮแอท
อืม
Hanazono นะต้องสั่งเลยนะคะ เริ่มด้วยฝั่งของพี่อ้อมเลยนะคะ
ใช่
ตรงนี้เป็นซุปแกงกะหรี่
ซุปกะหรี่
โอ้ซุปแกงกะหรี่อันนี้เหมาะสำหรับกินหน้าหนาวมากๆนะคะทุกคน เพราะว่ามันทำให้ร่างกายเราอบอุ่นขึ้น ส่วนอันนี้เป็นสลัดขาปู
สลัด อือห
อันืนี้ก็เป็นราเมง
อ มิโซะราเมงใช
ก้ามปูใหญ่ๆเลยนะคะ
่
น่ากินมาก
อันนู้นเป็นสลัดนะครับ
สลัดรวมนะคะ
อืม
อืม
ส่วนอันนี้ก็เป็น
อันนี้อะไรเอ่ย
เป็นแกงกะหรี่หมู
หมูมันคือแบบว่าฉ่ำฉ่ำเยิ้มอะฉ่ำเยิ้ม
ใช่เป็นหมูจากแบบว่าเป็น local ด้วยเพราะเอามาจากหมู่บ้านมากะลิ
เอาจริงว่าเนี่ยเอออันนี้น่ากินมากนะคะ
อืมเป็นหมู local
หมูติดมันนี่ต้องมีแบบเป่ายิงฉุบแย่งกันแน่นอน
อืม
เป็น pork rib นะคะซี่โครงย่างซอสบาร์บีคิวอันนี้คือน่ากินมาก
ผักลิ้ม ก็ปิดท้ายด้วยของหวาน
โอ้โห น่ากินมากเลยแต่ละอย่างนะคะ いただきま
อิตาดากิมัส
す มาชิมกันเลยค่ะ
เป็นยังไงอ่ะ มันแบ่งไหม อันนี้หาทานได้เฉพาะฮอกไกโด
ขอเส้นละกันเป็นคนชอบเส้น ค่ะปกติชอบกิน ramen อยู่แล้ว
ใส่หอยใส่ใหญ่ หอยหวานไหม
นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวพวกเราขอตัวกินกันก่อนนะคะ คืนนี้เรามีกิจกรรมกัน แล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปสกีสโนว์บอร์ดกันตั้งแต่เช้านะ
ใช่ ฝากวิวสวยๆ snow ตกหนักๆ ด้านหลังเราด้วย ดูเลย
สวัสดีตอนเช้าตรู่นะครับ เดี๋ยวตามพวกเราไปทานอาหารเช้ากัน และไปเล่นกิจกรรมสนุกๆกันครับ
มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยกันแล้วค่ะ ห้องอาหารเช้านะคะของโรงแรม Park Hyatt Niseko Hanazono นั้นนะคะ ถือว่าอลังการมากๆเลยนะคะ ห้องอาหารเนี่ยเขาใหญ่มากๆเลย มีถึง สาม ห้องอาหารนะคะ เรียงติดต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นสไตล์อาหารญี่ปุ่นนะคะ อาหารฝรั่งแล้วก็ยังมีอาหารจีนอีกด้วยนะคะ เรียกว่าแบบอิ่มกันแบบเพลินๆเลย เดินตักเข้าห้องนู้นออกห้องนี้นะคะ รายอาหารนี่เขาใหญ่แล้วก็อาหารสดอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
แซลมอนแบบสดๆทั้งนั้นเลย
ตาเต้แซลมอนแล้วนี่เชฟกำลังสไลด์ให้เราโดยเฉพาะ
มาพักที่นี่นะครับเราก็จะได้กินของอร่อยสดๆจากฮอกไกโดในทุกๆวันนะครับเลือกได้ว่าจะเป็นซาชิมิหรือให้เชฟทำเป็นไคเซนด้งให้เราทานก็ได้ดีมากๆเลยครับ เขายังมีปลาหิมะให้เรากินในบุฟเฟ่ต์ด้วยนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลย
มาแล้วไข่ซันด้งน้้อง
โอ ยดูแบบอื้อหือชุ่มฉ่ำขอจ้วงหน่อยนี
ๆอ่า
่
เห็นหอยเชลล์แล้วอดใจไม่ไหวนะคะสามชิ้นไปเลย
อืม
สามชิ้นไปเลยอย่างนี้เลย อย่างนี้นะคะอืม
อือหือ
อือหวานมาก
อย่างเราต้องวาซาบิด้วย
หรือจะกินวาซาบิเพียวๆ
อื
อื้อหือ
ม
ลืมโชยุนะเนี่ยอือหือ
เมื่อกี้ไปถ่ายมาเขาบอกว่าเป็นสุโกยนอตโตะ
อืม
ก็คือเชฟอ่ะเขาทำเองแล้วเราสามารถหากินได้ที่นี่เท่านั้นทีนี้มันจะมีกลิ่นหอมมันจะเหมือนโกโก้มันจะไม่ได้มีกลิ่นเหม็นนะดม
อืม จริงวะ
อ่าฮะ
อืม
หอมเนาะ
ไอ้นัตโตะหอม
หอม
โกโก้
หน้าคนอ่าเราชอบมัสตาร์ดเราก็ชอบโชยุด้วยโอ้
ไปปู
แต่ว่าเห็นอันนี้แล้วมันหอมอ่ะน่ากิน
ลอง
แล้วบอกเลยว่า
อ่ะพี่ปัวเลย
หนึ่งสองสาม
ซ้ำ
เอ
โอ้
อ อืม
จริงๆมันต้องแบบพุยพุยใส่ข้าว
พี่ปูกินให้หมดเลยคุยคุยสิ
หมุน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 
เร็วเคี้ยวอีกกิน
อันนี้ได้
แต่ว่าจะลองสองเม็ด
อันนี้ได้ อันนี้ได้
เขาเขาเรียกว่าอะไรความที่มันจะมีกลิ่นที่เราไม่ชอบอ่ะ
อ่าอ่า
มันน้อยกว่าน้อยจนเรามองข้ามสคริปต์เรากินได้มันกินง่ายอยู่ฝนมันมันดีต่อสุขภาพ
อืมมันน้อยมาก
นะคะ
ทุกคนอาหารเช้าที่นี่นะคะเปิดที่เจ็ดโมงเช้านะคะถึงสิบโมงเพราะฉะนั้นพี่อ้อมแนะนำว่าให้รีบมาเลยนะคะเราจะ
ๆใช่ครับ อืม
enjoy กับห้องอาหารจะสามชั่วโมงเต็มก็คือว่าวนไปให้ครบ
สวยมาก ครับผม
สามสี่ ห้องอาหารเลยทุกๆโซนอาหารเยอะมากแล้วก็อร่อยแต่ละโซนก็มีเมนูเด็ดๆน่าสนใจนะคะจริงๆพี่อ้อมเห็นมีโจ๊กด้วยนะคะ
เออ
เออเบเกอรี่ยังไม่ได้ชิมเลยเดี๋ยววันนี้นะคะเราทานอาหารเช้าเสร็จเราก็มีกิจกรรมอย่างอื่นต่อค่ะ
ใช่ นี่ไงกิจกรรมของเรา
สกีสโนว์บอร์ดแล้วก็เล่นหาดเลื่อน
<laughs> เป็นหัดเล่นเห็นไหม
เล่นหาดเลื่อนมื้อเย็นเรามาดูกันว่าจะทานอะไรนะคะ
ครับ
อ่ะวันนี้พวกเราขอตัวกันก่อนเนาะกินก่อนจ้าน้องๆ
อ่ากิน
เช้าวันที่สองของเราหลังจากที่เติมพลังด้วยอาหารเช้าแล้ว
enjoy ค่ะ
เราก็จะไปตะลุยยอดเขา Hanazono กัน
ตอนนี้นะครับพวกเราก็พร้อมแล้วที่จะไปเล่นสกีสโนว์บอร์ดกันที่ Hanazono นะครับเพราะว่าเราอยู่ที่ปาร์คไฮแอทนะครับเราจะต้องมีตัวนี้เลยนะครับ lift pass ที่เป็น Niseko United นะครับขึ้นไปลงที่ไหนก็ได้ขึ้น Hanazono ลงไปทางฮิราฟุก็ได้นะครับสามารถเล่นได้คุ้มค่ามากๆกับ lift pass ที่นี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวิวข้างบนจะสวยงามอลังการแค่ไหนไปเร็วเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะจ๊ะ ตรงนี้เลยซิมโฟนีกอนโดล่าเดี๋ยวพวกเราจะขึ้นไปกันนะครับ ไปสกีสโนว์บอร์ดกันตามมาเร็ว
มาชมภาพลานสกีฝั่ง Hanazono กันบ้างนะคะ ปกติแล้วเราก็จะชินกับการที่จะไปเล่นนะคะ niseko เนี่ยฝั่งที่ฮิราฟุและฝั่ง nisekovillage กันนะคะ ครั้งนี้เราก็มาชมบรรยากาศลานสกีสวยๆของฝั่ง Hanazono กันบ้าง รับรองว่าสวยไม่แพ้กันเลยค่ะ เราก็จะมองเห็นเขา Yotei นะคะ อยู่ด้านหน้าทางขวามือเหมือนกันเลย
หลังจากที่พวกเราเต็มอิ่มกับสกีและสโนว์บอร์ดนะครับ เรามาเติมพลังความสดชื่นกับมัชเมลโล่ปิ้งนะครับ ความหอมละมุนและความหวานนะครับ เติมพลังงานได้เป็นอย่างดีนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ตรงโซนสกีวัลเล่นะครับของโรงแรมเลยทุกคนสามารถมาใช้บริการกันได้นะครับ
เรามาถึงเวลา grill มัชเมลโล่
ของโปรดของหนูเลย
จัดตะ
ของร้านดังด้วยนะ
อืม
คือแบบใครหนาวๆใช่ไหมพี่ปู
อืม
ก็มาปิ้งมาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พี่ขามันต้อง ยังแย่อยู่ ยังแย่อยู่
ได้อยู่นะ เพราะว่าเมื่อกี้หิว
อร่อยอ่ะ ได้เป็นอาหารหลัก
มาถึงมื้อค่ำของเราในวันนี้นะครับ เราแนะนำห้องอาหารโรบาตะนะครับ หมายถึง charcoal grill นั่นเอง ก็คือทุกเมนูของเขานะครับ ย่างบนเตาถ่านทั้งหมดนะครับ สไตล์ก็จะเป็น izakaya ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยกับโรงแรมแห่งนี้ เริ่มต้นด้วยเมนูนะครับ ซาชิมิสดๆเลย วัตถุดิบมาจาก niseko นะครับ มีความสดมากๆ และสำคัญเลยนะครับ ถ้ามาที่ฮอกไกโดต้องไม่พลาดบูตะด้งย่างเตาถ่านแบบนี้นะครับ เป็นหมูท้องถิ่นนะครับ ทุกคนสามารถลิ้มลองความอร่อยและความหอมที่ฟินมากๆเลยนะครับ กับกลิ่นของถ่านมันเข้ากันมากๆเลยกับเมนูนี้ เขาย่างและชุบซอสไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้ตัวซอสเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อหมู ทำให้บูตะด้งถ้วยนี้มีความกลมกล่อมหวานเค็มพอดีเลย อร่อยมากๆเลยครับ วันนี้เชฟก็แนะนำปลาท้องถิ่นย่างด้วย และยังมีคุชิยากินะครับ หรือของไม้ต่างๆย่างนะครับ มีปลาย่างเกลือนะครับ โดดเด่นด้วยกลิ่นอโรมาแบบขั้นสุดเลยนะครับ ซึกิเนะนะครับ หรือไก่บดย่างซอส ซอสรสชาติกลมกล่อมลงตัวหอมมากๆ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่มื้อเย็นนะคะ ดินเนอร์ของเราอีกวันหนึ่งที่ปาร์คไฮแอท Hanazono ค่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้นะคะเรามาทานอาหารญี่ปุ่นกันเป็นญี่ปุ่นแบบสไตล์
อืมอืม
charcoal grill ค่ะ ที่ห้องอาหารนะคะ
อืมหอมมากๆโรบุตะนะครับ
ชื่อว่าอะไรคะพี่ปู โอ
โอ้โห
้
คือมีเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
อือหือ
วันนี้เชฟทำให้แบบว่าหลากหลายเมนู วันนี้เรามีทั้งไก่นะครับ
อย่าง ไก่ย่างปีกไก่ย่างนะคะ
อืม
ตรงนี้จะเป็นโฮตาเตะแบบตัวใหญ่อวบมากๆเลยนะคะโอ้อันนี้นี่แบบว่าพลาดไม่ได้ซึกิเนะใช่ไหมคะพี่ปู
อือหื อ ซึกิเนะ
ตอนนี้ราคาแบบค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย
อืม
ในไทยนี่แบบนานๆทีจะแบบว่าจะมีร้านที่นำเข้าไปแบบว่าสดๆให้เราได้ทานแบบนี้นะ
ใช่ เป็น potato ของฝั่งฮอกไกโด
ค่ะ
ที่เขาหมักอยู่ในหิมะรอให้
ใช่ค่ะที่ฝั่งทางฮอกไกโดเนี่ยหิมะเขาจะตกหนักหรือจะฝั่งทางโทคุตอนเหนือขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะมีแบบว่าธรรมเนียมในการที่จะเก็บผักเอาไว้อยู่ใต้หิมะฝังเอาไว้
ครับ อืม
พอถึงเวลาเนี่ยเขาจะกินเขาก็จะแบบไปขุดขุดขึ้นมาแล้วค่อยมาทำอาหารเอ
ไปขุดมา โอ้
อ มันจะทำให้เก็บกักรสชาติความหวานความอร่อยของอาหารได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
นะอันนี้ก็เป็นบูตะด้งนะครับบูตะด้งก็คือแบบ
อ่า ของขึ้นชื่อเลย
ตอนแรกเสิร์ฟมาแบบกลิ่นนี้แบบอื้อหือตอนนี้ก็ยังมา
หอมมาก
จริงปะเนี่ย
กลิ่นหอมมากแล้วแบบอดใจไม่ได้ตอนนี้ไม่มีข้าวมีแต่ซาชิมิ
อืม โอ้ย โอ้ยตายแล้ว ถ้าไม่มีเขาอย่างนี้ก็ของโปรดพวกเรา
ดูแบบว่าดูใสเนาะ
อัญมณีแห่งท้องทะเล
อิคุระอิมุเรสำคัญนะครับของที่นี่นะครับก็คือปลายามาเมะ
อืม
อ
อือ
อือหื
ืม
หือ
อดูแบบว่าดูหอมนะ
ไหนดมซิ
เนี่ยกลิ่นมาเลยใกล้
ส่วนใหญ่ที่ทานมาเนื้อ wagyu ของฮอกไกโดเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลแล้วก็จะมีกลิ่นนมนมนิดๆจริงๆนะ
ๆใช่ อืม
อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวมันจะไม่เหมือน wagyu จากจังหวัดที่อื่น เพราะฉะนั้นน่ะถ้ามา niseko พี่อ้อมก็อยากให้ทุกคนแบบเออลองกินนะสั่งดู wagyu นะคะ ทุกคนแบบว่าอยากให้แนะนำมากๆเลยว่าร้านไหนมีร้านนี้ค่ะมีนะคะโรโบตะนะคะอิตาดากิมัสทานได้เลยนะคะ
อิตาดากิมัสอืม
อืม
ค่ะพี่ปู
อืม คือแบบเนี่ย
โอ้ รสเร็วเป็นไงเอ่ย นุ่มละลายไหม
ดีมาก
ปิดท้ายด้วยเมนูแสนพิเศษจากเชฟใหญ่แห่งปาร์คไฮแอท niseko Hanazono ที่เป็นเนื้อชาบูชาบู wagyu เอ ไฟว์
โอไฮโอโกไซมานะครับวันนี้นะครับเช้านี้เราจะไปทำกิจกรรมที่น่าสนใจของปาร์คไฮแอท Hanazono นะครับกิจกรรมแรกของวันนี้นะครับเราจะไปขี่ snowmobile กันนะครับไปดูว่าระหว่างรอบๆ niseko นะครับเราเคยไปแล้วหลายครั้งแล้วครั้งนี้นะครับอาจจะเป็น route ใหม่ๆที่อาจจะไม่เคยสัมผัสเลยก็ได้ไปดูกันนะครับว่า snowmobile ของ Hanazono มันจะน่าตื่นเต้นและสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเรามาเทียบกันดูเนาะ ไปกัน
นอกจากสกีและสโนว์บอร์ดแล้ว ที่ Hanazono นั้นยังมีกิจกรรม adventure ต่างๆ ให้เราเลือกเล่นได้อย่างมากมาย ในครั้งนี้พวกเราเลือกขับ snowmobile กัน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
และอีกหนึ่งกิจกรรมปิดท้ายที่น่าสนใจนั่นก็คือ Snow Tube เป็นการนั่งบนห่วงยางไหลลงมาจากหิมะชั้นสูง เรียกว่าสนุกได้ทั้งครอบครัว ทั้งเด็กเล็กและผู้ใหญ่
เพื่อนๆนะครับมากันเป็นกลุ่มนะครับหรือว่ามาเที่ยวพร้อมครอบครัวแล้วก็มีเด็กน้อยมาเล่นนะครับกิจกรรมนี้สนุกมากๆเลยแนะนำเลยนะครับ นี่ ลากขึ้น เย่
หลังจากทำกิจกรรมทางหิมะกันทั้งวันแล้ว เราก็มาปิดท้ายมื้อเย็นที่ห้องอาหาร The China Kitchen ห้องอาหารจีนสุดหรูภายในโรงแรม เมนูที่เชฟเลือกเสิร์ฟให้เรานั้น เรียกว่าพิถีพิถันและน่าชิมสุดๆ ฉ่าฮั่งชามนี้ผัดแบบแห้งๆร่วนๆ เชฟเสิร์ฟมาอย่างชามโต เกี๊ยวน้ำมาโรโตฟุ หรือแม้แต่ปูขนนึ่งไข่ก็น่าทานสุดๆ
ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่มื้อเย็น
ใช่แล้วครับที่ห้องอาหารนะครับ China Kitchen
ใช่แล้วค่ะของโรงแรมนะคะปาร์คไฮแอทฮานาโซโนะค่ะ
Park Hyatt อืม
วันนี้อาหารจีนของเราแบบมันไม่ธรรมดา
ใช่มันมีความเป็นญี่ปุ่นแฝงเข้ามาหลายเมนูอืม
อือหื อจานอันนี้นะคะเป็น special menu ของเราตรงนี้ปูขนทุกคนคาเคูนินั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว ป ปูขนอืม
แต่อันนี้เขาทำแบบสไตล์จีน
ใช่ครับ
สไตล์จีนเนี่ยเขาคือจะไปนึ่งกับซีอิ๊วแล้วก็ใส่ไข่นะคะเขาบอกว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีการที่คงความ
อ่า ล็อกล็อก
สดแล้วก็ล็อกรสชาติอันเข้มข้นของปูขน
ใช่ เนี่ยดูดิแบบเป็นขาขาขาแล้วก็มีแบบเต็มที่เลยเนาะแล้วเขาใช้ไข่มาวาง
คน จริงปูขนอะคือเทพมากนะ
มันอร่อยสุดในบรรดาปูใช่แล้ว
อร่อยมาก เนื้อชาแบบหวานเข้มข้นแบบแล้วอย่างเงี้ยเราได้มาตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยราคานี้แบบแรงอยู่เหมือนกันเป็น
อืม
special เหมือนกันปลาอามาไดค่ะ
อามาได
ตอนนี้เป็นนึ่งซีอิ๊วนะคะแบบน่ากินมากๆเลยทุกคนดูสีมันแวววาวมากนะคะจานนี้หกหมื่นเยนค่ะ
ใช่ครับ หกหมื่นเยนเบาๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เบามากๆ
เบามาก
อืม
มากินร้านอาหารจีนอ่ะต้องลองชิมฉาฮั่งนะ เพราะว่าเราจะวัดว่าฝีมือเชฟเนี่ยแบบเด็ดขนาดไหน
อืม อ่าแต่ดูแล้วเขารุ่นร่วนหอมหอม
อ่า ไข่เคลือบทุกข้าวทุกเม็ดแบบนี้รับรองเด็ดค่ะ
ใช่แล้ว เนาะโอ้
มาโบโตฟูนะคะ จะเป็นอะไรที่แบบว่าทุกคนคุ้นเคยเคยอิตาดากิมา
อิตาดากิมาส
พร้อมค่ะ มา
กินอันนี้ก่อน อืม
จริงหรือไม่จริง
เผ็ดดี
อ
อืม
จริง
ืม
โอ้ย ทุกคน
โอ้โห อันนี้ถ้ามีพริกน้ำปลานี่แบบว่าข้าวผัดไทยเลยอะ
อืม
ร่วนมากมาก
ข้าวล้วนมาก อือหือ
อืม อร่อย
คำหนึ่งค่ะ มากินเลยนะคะ กินเลยจ้า
โอ้ยเราต้องกินท้องมัน
อืม เทพมากอ่ะรสชาติ
อ่าแล้วเราก็
ครับ
มาเที่ยว niseko ทั้งทีนะคะ มาพักที่โรงแรมนะคะปาร์คไฮแอท Hanazono ของเราเนี่ย
ครับ
ห้องอาหารเนี่ยมีแนะนำหลายห้องอาหารเลย แต่ละร้านเนี่ยคือมีจุดเด่นที่น่าสนใจ คือเขาไปสุดสุดของลายอาหารจริง ๆใช่ไหมคือแบบว่าจีนก็จีนเมื่อวานนี้เป็นฝรั่งโหอร่อยนะใช่เดี๋ยวพวกเราขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ
ใช่ครับอืม
หลังจากเล่นแบบสกีกับสโนว์บอร์ดกันเหนื่อยมาก bye ทุกคนบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องเร็ว
บ๊ายบาย
หลังจากที่พวกเราอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ขอตัวไปเดินชมโรงแรม ชมความงดงามยามค่ำคืนที่ประดับตกแต่งได้อย่างสวยงามมากๆ และที่นี่นั้นยังมีแกลเลอรี่ฝีมือคนไทยคุณภาพสูงอย่างคุณรุจิภาสตั้งโชว์เอาไว้ด้วย เรียกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจภาพวาดสวยๆ สามารถติดต่อได้ทางนี้ได้เลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้ที่ทางรายการของเราได้แนะนำที่กินที่เที่ยวและที่พักสุดหรูให้ได้ชมกัน อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจมาเที่ยวที่ niseko แล้วก็เลือกพักที่โรงแรม Park Hyatt Niseko Hanazono กันนะคะ
Japan อร่อยสุดๆ